มาถ่ายได้
สบายดีพี่น้อง
โอ้โหคือบางเลย
ป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะพบพ้อกับช่อง YouTube เอื้อยหลัดดาน้องลุง นางเม่นกำลังเฮ็ดหยัง
เขา
ยังซี่จะโทรศัพท์อิหยังว่าได้นี่แบบ
เวลาเปิดนี่
อะไรไหมพอ ลุงถ่ายอยู่นี่นะเฮ็ดได้ไหนลุงถ่ายอยู่นี่ สบายดีป่าเร็ว ถ้าทำข้าวใหญ่ กินไปซังอะไรกันดิ
นะ
เบ้อหาคอน่ะ แมงแคงพี่น้องเอ้ย แมงแคง
เฮ้ยตัวไหนไม่ คิดโต๊ะบ่ชิมไร
บ่ได้เฮ้ย
เอา
บ่ได้มานะ ได้มาก็ไปขายเบิดเลยได้ขีดเดียว
ขีดละเท่าไหร่30,000
เออ ซื้อโลละ 350,000บ่ได้ขีดเดียวบัดให้เจ้า 30,000
สบายดีพี่น้อง
มันก็ต้องมีปลายแน่เลยเฮ้ยโลให้แต่เจ้า 30,000 โอ้ยแม่ค้านี่ก็ดี โพดโพกดกันกระโด
ไปทาน
เจ้สายแดกเจ้ดำพี่น้องเอ้ยพาเข้าครัวคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
<coughs> กำลังสิตำ
ตำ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 
ตำใส่ปลาหมึกบ่นี่หรือว่าแนวใด
แม่นตำใส่ปลาหมึก
เออ
ออกมาลูกหล่ะป้าจะเข้าไปหลังมาหุง
แล้วแล้วบ่เนาะมันหมอแปลงรถไถกันน่ะ
ไปแปลงรถไฟ
ก็แล้วก็มาหา
เคยเละ
ปั๊มน้ำแต่ว่า
ฮะแล้วแล้วบ่ซิน ได้แล้วรถไถน่ะ ได้ยินอยู่บ่เนาะ
โอ้ยบ่เคยบ่เฒ่าเลย
แม่นซะบ่
นี่นะ
ฮะ
นี่นะ
เออ
บ่เคยบ่เฒ่าเลยยังวะ
<coughs>
โอ้นะน้อยหนึ่ง
กำลังว่าจะให้อีมวยเปียผมให้คนเทมา <laughs> ฮุบลูกเขามาบ่ได้เปียซะ
หาก็แล้วสองหัว หัวน้องกับอีนี่กับอัน
พวกนั้นก็สิไปซะบ่เดี๋ยวนี้
ไป
เขามวยหั้นแหล้วก็สิไปกันบ่
บ่เขาเอาเฮ็ดหยังมาให้ แต่เลยผัวมัน
เสียวเด้ ตาสิซับมือแท้เฮ้ยภายในสิไปอันเบิ่งบั้งไฟน่ะ
ถ้าบอกดาวเมียหั่นแหละ
เออ
ซุมเฮานี่แหละ
พี่ไปบ่นี่
ไปน้ำกูนี่แหละ
เอารถใหญ่ไปนะ
รถจักร รถใหญ่น้ำมันแพงสาวไปยัง
หาเติมก็ยากอีเนาะ
โหเติมกันเนี่ยอาจสิไปโหลเติมอยู่ใช้มันเบิดเทยมันอยู่บ่ได้คือรถจักรเด้
เซโน่บ่ได้มีใด ไปเติมอยู่แกงแฮดมื้อแลงวานนี่
ถ้ามันบ่แพงนะ
โรงงานน้ำตาลนั่นแหละในปั๊มนะปั๊มไทย
ถ้ามันบ่แพงคันบืดน้ำมันนะเอาไปอยู่ดอก
ปั๊มไทยไปเติม 250,000 ได้13 ลิตร ที่ลึกอีหลี บ้านเฮาก็ดิ ยังเป็นคืนประเทศน่ะที่มันลงในคลิปนะ ลัดคิวกันแล้วตีกัน
เอาอีก
เอากระตุกตีกันไหล
อึกกระทึกนะ
ยังตีกันอยู่ฮะวะ
ตีกันบ่เฮ้ย
เรื่องน้ำมันนะ
ต่อไปประเทศลาวเขาว่าสิเป็นนั่นน่ะ
อืม บ่เห็นหน้ากระจ่างเนาะเฮ้ย
ปาดโธ่คันบ่เฮ็ดนี่ หาเงินทางใดแล้วมาซื้อข้าว
โอ้จังหวะ
ข้าวก็สิแพงอีกปีหน้า
ไปขุดจิหล่อพูดจิหล่อคายหาขี้ตกคายหาขี้ซี่คายกับบ่มีขี้ซี่ก็อืดๆซะ
โอ้ย อีซี่ไปไฟจะไปขึ้นได้มัน
กี่ซี่มันแพงใครล่ะบ่โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
บ้ากี่ซี่เป็นราคากว่าเขาได้เฮ้ย
โล10 กว่าพันได้เฮ้ย ขี้ซี่โล 10 กว่าพันได้กูมึง
เซาๆบ่ไหวดอกต้องเว้าถึง
ราคากว่า
เขามันได้โล
กี่ซี่กี่ตก
เห็นสภาพเขาไปหาขี้ซี่นะแต่อย่างหัวเนาะ
มันบ่ได้โล 5,000ได้เฮ้ยเขานะ
คุมื้อนี้บ่ต้องเว้าถึงเนาะ
ม่วนเลยเขาไปหาตะกี้นะเนาะ
โอ้ยกี่ซี่
ม่วนอยู่
ตะกี้บ่แม่นสิไปอึด
ลองไปเบิ่งดูคุมื้อนี่
บ่ม่วนแล้ว
ก็แม่นว่าอันเอารถไถไปก็มื่นละล่ำรถไถผู้ตะกี้นะคันขึ้นคือคู่มื้อนี่นะ
คุมื้อนี่พวกอันน่ะหลายบ่
มื้อนี่พวกลิงลาย
มักบอยมันบ่มักตอนน้อยมันเห็นให้เห็นตอนใหญ่
เออ เอาไปปลูกแล้วผักอีตูน่ะ
โอ้ยมื้อแรงพู้นแล้วเฮ้ย
คือมีธงยางใหญ่ๆเนาะสิไปตักน้ำแช่ไว้นี่
มันอึดมันขาดทงยาง
เดี๋ยวมันเหี่ยวนะ
เพื่อนนี่ขาดทงยางแล้วเดี๋ยวนี้ หาทงยางใส่ทงน้ำน้อยอันนี้ได้กระตุ้งน้ำน้อยเฮือนแม่มินี่ยังบ่ได้บ่จับนี่
ยังจะหัวอยู่
ทิ้งมีบ่ธงยางใหญ่นะ
ทุกอย่างอะไร
เอาไปใส่ผักอีตูไว้ให้หน่อย
ไม่มี ถุงยางไงไม่มี อยู่เห็นกูอึดยังเมื่อเอาลูก
ขาดทงยางใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันจะบอกว่าหวาดไปหลินน้ำใยมากไง
โอ้ยก็ไปมาพอแห้ง
เราให้มันอุ้มอยู่ เราให้มันอุ้ม
เรา
พังเอาพี่น้องเราให้มันอุ้มอยู่บัดนี้
มันให้เราอุ้มอยู่บ่ มันตาย
อิหยังบัดนี้
มันยังบ้าน
เป็ดไข่กับเป็ดบ่ไข่บ่นี่ตีกันน่ะ
ตัวได้เก่งตัวได้อยู่
ปิดไข่แต่เก่ามันบ่อยู่เฮือนนะ
มันไข่อยู่บ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
บ่
น่ะ
จะไข่แต่จะไข่มื้อนั้นแม่มินี่เอามือ
เอาอยู่บ่แกนมันนี่ดำ
โอ้ย
เฮ็ดให้ซื่อ
ตัดภาพมาเบิ่งพี้แหละ มวยกำลังปล้ำกันนี่ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อย ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือ เคยเห็นแต่ไก่ชนเนาะ อันนี้เห็นเป็ดชนเด้อ เบิ่งเอา นี่แหละเป็ดชนกัน
เป็ดแห่งยืมบ่
เป็ดชนกันเลยนี่ ติดเหลืองอยู่บ่จักหลายคลิป
บ่ขอกิน
ได้เวลาสิยอก สิทั่งสิยอกแล้วพี่น้อง โอ้ ฝนสิตกค่ำแล้ว
เวลาสิทั่งสิยอก
เอาให้เบิดเลย ปาโพดโพ ให้ใส่แป้งนัวเบิดกระปุก บาดหัวมันสิล้านกะบาดนี่แหละ
โย้ย
อยากไปอยู่ ย่านเมียบ่ให้ไปอยู่
ความเมียแล้วเฮ้ย สิไปทางใดก็ดี
นะ
ข้อยไปนี่ก่อนเด้อเฒ่า ไปเฮ็ดเวียกก่อน
จะไปว่าเอาตรงๆ แล้ว ขอไปบั้งไฟก่อน
มึงหันโฆษณาให้กูแล้วบ่เนาะ
ตัดมาพี้ ลวกปลาหมึก
บ่ได้เอาตอนน้อยได้ หมึกก็ได้พี่น้องเอ้ย เหี่ยวบ่เต็มปากเต็มคอเขาว่ะ ต้องเอาตอนใหญ่
ๆ ตัดมาพี้อีกบาดนี่
โอ้ย แต่ละมื้อ อันกูออกมากินขี้มือกูนี่แหละ
ไปใส่ผู้สาว มาบ่เข้า
ผู้สาวสิไปบุญ
เอ้า มันมาอยู่ในสิ่งเทิงบ่ได้นะ
มันก็ย่างมาอยู่
มันก็สิไปบุญนำบ่
มันเข้ามาน้ำมันบ่
เยี่ยมนะ
มาได้ มา มา
มันสิสุกแล้วบ่เฮ้ย
แตงเพิงแล้ว มาโลด สุกแล้วมันหดแล้ว ใส่อันนั้น
บ่ล้างก่อนวะ
ล้างก่อนบ่ สิล้างหยัง
เออ แล้วแต่
ล้างบ่แห้งแล้วจังได้ลวก
แห้งเลย
แล้วแต่ใส่ไป
ดิบ
โลหนึ่งบ่นี่นะ
แต่ว่า
คือน้อยแท้
โลนึง
ได้สิอิ่มซะ
โลนึงโตพอดีได้ปานใด
ดูความกิโลได้สิอิ่มว่าซั่น
ก็ว่าให้เด็ก
เอามาอีก
บ่อนเทน้ำมัน ผักรสหนา
ว่าให้เด็กก่อน
นี่แหละเขาว่าสากกระเบือยันเรือรบ ถังเอา ถังเอา โอ้ย น้ำลายแตกเลย มันรสชาติมันสมน้ำลายแตกหรือเปล่าวะ
ซิม
ชิมบ่นี่ ให้ซิมไม่ได้ซิมทางบ่วงนี่
ยิบ
หยิบตอนปลาหมึกไปแล้วเฮ้ยแนวมัน
มันได้จะมีจักแซ่ที่ต้นปลาหมึก
ซีมน้ำมันแต่ว่า
เนย โอเคบ่
สุดยอด ความเผ็ดมันอยู่แล้ว
มันเด้อกระตุกเนาะ
บ่ต้องห่วงโตน้อยนี่บ่
เป็นไงล่ะ
โหลูกไปแล้ว
แซ่บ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 
เด็กน้อยกินน้ำบ่ได้โลดรสชาตินั่นนี่
แล้วจังจุ่มก็ให้เขา
เทโคกลงไปน้ำอีก
สูตรความครก
เสียงกันขวดกันโอ้ย เช็ดแขวตางได้อัน
สูตรความครก
ตายขึ้นบ่ฮู้เรื่อง ซิมมึงเลยเด้อ
ซิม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 เบิ่ง เฮาประเดิมไปก่อนเฮานำหน้าไปก่อน ถ้าแม่นนะก็ได้
ปาดโด สุดยอด
โอ้ยซีมันสิเบิดก่อนมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองมาก่อน
มีแต่ซิมกับซิมเนาะ
เขาลงไง
อ่ะปลาโตกินไว้กินว่าให้ตัดมาบัดนี้เบิดเลย
มึงอยู่ไส
ตำอิหยังกระดอกกระเดียแท้นี่ แป๊บเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กำลังรวมตัวกันอยู่บ้าน
เอาเจสายแดงให้กระเทลงโคกปตัดมาพี่ว่าเบิดเลย กับโรด
เปิดกล้องมาอีกบาดเที่ย
เอ้า เขาบอกว่าเอาข้าวมาไหนเด้อเขาว่า
หรือว่าแจ่วมาในเด้อ
กันอีกเพิ่มเติมสักหน่อยพุ่นละ
อันนี้แจวอันเจดำตำไปนะ
บ่ความบ่เลย
โอ้ยบ่เหลือเลยตั้งอันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ยเหลือแต่น้ำกับตอน
ซอยมักพริก
แนวแรกมันตำน้อยอ่ะ
โอ้ยผู้บ่าวมีแบบเก่าเลย
ว่าจังซั่นละ
โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไปซ้ำนี่แหละเนาะ
มัน
ขอบคุณขอบคุณอะไรที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พรในคลิปหน้าเลยเนาะ
ก่อนสีลงกรุงเทพพี่น้องกดติดตามแล้วก็เบิ่งให้จบคลิป
สบายดี
ไปลุงเทพ
กู คอยว่า
ข่อยก็สิได้น้ำลัง
ก็สิบินพ่อมันนะ
สิบิน <laughs> ไม่พูดสิบินแต่ว่า
ฮะ
อืม